ครับได้หลวงพ่อปานมาองค์หนึ่งครับ นี่ครับ ขี้ครุฑว่าซั่น เหลี่ยมเก่าๆครับ นี่ครับ ผงอุดยังมั้งครับนี่ครับ นี่ครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ครับองค์นี้สวยนะครับสวยๆ ผงอุดเดิมๆครับ เหลี่ยมเก่าๆครับ นี่ครับ พ่อปานขี่ครุฑด้วยทรงครุฑนะคนว่า วัดบางนมโค ครับสวยครับสวยๆองค์นี้ ครับ เหลี่ยมย่างต่ำมัน20 ปีขึ้นไปครับเบิ่งนะครับ ดูแลสวยดีครับเนี่ย เหลี่ยมกันน้ำครับผม เล่นกันน้ำ สวยครับสวยสวยสวย